ถ้ามีโอกาสได้บวช
อืม
จงเป็นพระเณรที่ดี
โอ้
นะอย่า
หลวงพ่อสง่าตอนนั้นท่านสักมา
เลิก
ท่านเลิกแต่ท่านเคยเป็นอาจารย์สักมาก่อน
โอ้โหโด่งดังมากโยมพี่
โดโอ
ก็
้ ฮะ
พระนี่เห็นตอนท่านถูกยิงถูกแทงที่วัดหนองม่วง
อ่าฮะโอ้
ก็เคาะระฆังแล้วก็ไปดูรอยยิงรอยแทงเนี่ยแดงไปหมดเลยไม่เป็นไร
โอ
นี่คือเราเทิดทูนครูบาอาจารย์ไม่ใช่มาให้งมงายนะ
้ อ่าฮะฮะ
อย่ามาหาว่าพระมาสร้างสตอรี่หรือว่า
อ่า อ๋อ
ปั้นหลวงพ่อสง่าไม่ใช่เราอยู่ตามความเป็นจริงเราเห็นจริงเราก็พูดจริง
อ๋อ อ๋อ อ๋อเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาก็พูดกันอย่างเนี้ยเพราะว่าหลวงพ่อสง่าท่านก็มีชื่อเสียง
อันนี้โยงใยไปนิดหนึ่งใช่
มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่
ใช่ ท่านเป็น
อ่า
อาจารย์ที่ทำให้หลวงพี่ได้เห็นหลายอย่างในเรื่องของปาฏิหาริย์
อ๋อ
อันนี้ต้องโยงใยแล้ว
อืม อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ให้งมงายนะเป็นความเชื่อนะหลวงโยมพี่
ครับครับ
พระเคยโดนดราม่าเรื่องห้ามฝนหรือว่าห้ามลมเนี่ยอย่าไปใช้ว่าห้ามฝนจะห้ามลม
อืม อ่า อ่าฮะห้ามลมที่เป็นข่าวดังเนี่ยนะ
ใช่นั่นคือ คำสอนที่ท่านสอนหลวงพี่ไว้
โอ้
นะครับ
แล้วห้ามได้จริงไหมอะนะ
จริง
เหรอฮะ
ท่านห้ามให้เห็นจริงเราก็ทำตามจริง
อ่าฮะ โอ้ใช้คาถา
แต่ไม่รู้นะวันนั้นอาจจะมีกรมอุตุหรือว่าบังเอิญ
อ๋อ
ลมมันพัดกลับไปก็ไม่รู้นะ
พระอาจารย์ใช้คาถาบทไหนวันนั้นคิดอะไรอยู่อะฮะ
ก็คิดถึงท่านแล้วก็อาราธนาแล้วก็ว่าตัวคาถาใช่
คิดถึงหลวงพ่อสง่า
วิชาตัวนี้พระร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์สองท่าน
ครับ ครับ
สามท่านรวมถึงสายหลวงพ่อกรวย
อ่าฮะ
ที่ได้ถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อวิชัย
อ่าฮะ
วัดหัวเด่น
อ๋อ เขาเรียกวิชาอะไรวิชาปัดฝน
ปัดผล
อ๋อ
อย่าไปใช้ว่าห้ามมัน
อ่าฮะไอ้ห้ามมันคงห้ามไม่ได้ล่ะแต่ว่าเปลี่ยนทิศทาง
พระ ไม่ใช่ปัดผล หรือขอบารมีว่าวันนี้เราทำพิธีในเรื่องพุทธาภิเษก
มันอาจจะทำได้ อ่าฮะ
ขอให้เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์
อ่า
อย่าให้มา ตรงนี้
โอ้แต่จริงๆพวกนี้ก็เป็นความเชื่อ
ใช่
เหมือนเขาบอกว่าไปปักตะไคร้มันก็ช่วยได้
ใช่อ้าวก็
นะประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
โยมพี่ก็เห็นหลวงพ่อรวยวัด
อ่า
พุทธท่านก็ เหมือนกัน
อ่า พัดโบก
ใช่พระก็มีพัดโบกเหมือนกันอย่างนั้นนะใช่ธง
อ๋อ พัดโบก นะฮะธง
ใช่
ก็เหมือนกับอย่างนี้
ใช่
นะฮะท่องยังไงฮะคาถาตรงเนี้ย
อ่ะ สิ่งแรก
อ่าฮะ
ครูบาอาจารย์สำคัญเทพเทวดาสำคัญเราจะเก่งเองไม่ได้
ครับ
เมื่อตั้งถึงครูบาอาจารย์นึกถึงเทพเทวดาเสร็จตั้งนะโมสามจบก็ว่านะครับ
ครับ ครับ อืม
นะพุทธังวายโยเบิก
ครับ
ธัมมังวายโยเบิก
อืม
สังฆังวายโยเบิก
ครับ
เบิกด้วยนะโมพุทธายะ
ครับ
แล้วก็ใช้ กั้นลมหายใจบอกว่าหยุด
อืม
นะ
อ่า
แล้วก็ มาถึงท่อนที่สองนึกถึงหลวงพ่อกวย
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่า พุทโธกันจากกันจากพุทโธอากาเสจะทีปังกโรมิ
อืม
นะทีปังกโรมิ
ครับ
นะปลอดโปร่งพระควา
อือฮึ โอ้
นะหันตวาเตสังอุปัทเว
ปัดไปเลย
ใช่ครับ
โอ้ฮะฮะฮะอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เนี่ยพระอาจารย์ถ้าบอกอย่างนี้ใครก็ทำได้สิงั้น
ก็พระไม่ได้ห่วงพระไว้มีไว้ในผ้ายันให้ท่องเลย
โอ้ มันมีคำคำนี้เดี๋ยวนี้ใช้กันมากเลยว่า ฉันไม่เก่งหรอกครูบาอาจารย์ฉันเก่ง
ถูกต้อง
เป็นอย่างนั้นจริงไหม
จริง
อือฮึ อืม
ไม่งั้นด็อกเตอร์เล็กหรือว่าพระครูวิราชกาญจนธรรมท่านจะสอนแล้วว่าเราไม่ได้เก่งนะ
อือฮึ
พุทโธโหหิกำหนดถึงพุทธเจ้า
ครับ
ขอบารมีท่านมาตั้งแต่สร้างหลวงพ่อปานมานี่คือเรื่องจริง
ครับ ครับ อือฮึ
นะแต่
อืม
มันเห็นด้วยตัวเองมันเห็นด้วย รูปของตัวรูปนามของตัว
ครับ
มันกล่าวก็ไม่ได้หรอก
ครับ
วิชาตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า
อืม
อภิญญาหรือสิ่งตรงไหนมันจะเกิดได้เฉพาะตัวตน
ครับ
เราไม่สามารถที่จะไปบอกมันจะเป็นการอวดคุณต้องลองปฏิบัติว่ามันมีจริงหรือไม่
ครับ อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อย่างโยมพี่จะออกจากบ้านมาหาฉันเนี่ย
อืม
อย่างที่เราบอกพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดทั้งที่บางทีหลับไปแล้วยังตื่นยังมีคนเรียกก็มี
อืม ครับ
ก็ครูบาอาจารย์ไง
อืม ครูบาอาจารย์
ใช่
ครับอืม
ไม่งั้นเราก็คงสบายไปแล้วนิพพานปัจจโยโหตุ
อืม ครับอืม พระอาจารย์นอกจากหลวงพ่อสง่านะ
ใช่
หลวงพ่อสง่านี่วัดบ้านหม้อ
วัดหนองม่วง
วัดหนองม่วง
ใช่คือเอาอย่างนี้ประวัติหลวงพ่องาคือท่านเป็นคนบ้านหม้อ
บ้านหม้อ
แล้วก็พรรษาที่3 ถูกอาราธนานิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าวาดนอกจากว่าบ้านนอกไม่มีเจ้าวาด
ครับ ครับ
จะรกร้างอยู่แล้ววัดหนองม่วงเนี่ย
ครับอ่าฮะ
ก็กราบไปท่านก็สร้างความเจริญงอกงามมาจนบั้นปลายชีวิตของท่าน
อ่าฮะ
ท่านอยากกลับบ้าน
อ่าฮะ
บ้านหม้อก็คือบ้านเกิดของท่าน
โอ้นะฮะ
ท่านก็เลย ลูกศิษย์ก็เลยไปเอากลับ
อ่า โอ้ท่านอยู่วัดนู้นมาก่อน
ใช่
เอาวัดนู้นเป็นวัดแรกๆของท่าน
วัดแรกเลยดีกว่าบวชได้ภาษาอีสานท่านก็ย้ายไปเลยถูกราชนาไปก็อยู่ที่นู่น
แต่ คนตอนหลังนี่มารู้จักวัดนี้มากกว่า
บ้านหม้ออะ
อ่าฮะ
ไม่จริง
ไม่จริงเหรอฮะ
ไม่จริง
โอ้ฮะ
หนองม่วงดังมาตั้งแต่ต้นมันอยากจะมาบ้านหม้อ
ถ้าคน โอ้
พี่สังเกตนะ
อ่าฮะ
เหรียญบ้านหม้อกับเหรียญหนองม่วงมันต่างกันเลย
โอ
ถ้าเกิดถึงม่วงเนี่ยราคาจะไปเลย
้ฮะ อ่าฮะฮะ
บ้านหม้อก็คือปลายๆแล้ว
ปลายแล้วโอ้
หนองม่วงนี่คือต้นบัญญัติ
อ่าฮะฮะแต่ตอนที่มาอยู่บ้านหม้อเนี่ยท่านได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคล
ท่านลงมา ใช่เพราะว่าสื่อไง
อ่าฮะโอ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเห้มือนพี่เงี้ยพี่จะมาหาอาตมามาหาฉันเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่รับ
อืม
ไม่รับ
ครับ
เพราะท่านถือสัตย์
โอ้
คำว่าพระเกจิ
อ่าฮะ
หรือเกจิเนี่ยมันต้อง70ขึ้นนะครับ
จริงๆเป็นอย่างนั้น
ใช่
อ๋อฮะฮะ
แล้วไปดูรูปนั่นเนี่ยเขาจะสร้างเหรียญเนี่ย 70กว่าบางรูปอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
หลวงพ่อยังแค่ให้60 นี่ท่านก็สั่งนะ
อืมอืม อ๋อ
บอกถ้าเองบวชทุกใช้คำหยาบนิดนึงนะคือภาษาชาวบ้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเองบวชนะอนุชาหรือปุ๋ยเขาเรียกจะปุ๋ย
อืม ครับ
ไอ้คำว่าไอเลยจะบวชนะ
อืมอืม
ถ้า ไม่60อย่าออกรูปรอยอย่าออกรูปเป็นเหรียญ
โอ้
นะจะทำรูปทำนู่นทำนี่ทำอะไรแล้วกุงแล้วเก็ตทำไป
เออ อ่าฮะ
แต่ว่าอย่าออกรูปตัวเองเพราะมันต้องเผามันต้องรอมันต้องรอ
โอ้
พี่สังเกตไหมว่า
คือเหรียญเนี่ยมันต้องใช้ความร้อน
ใช่มันเหมือนเผาตัวเอง
มันเหมือนเผาตัวเอง
ใช่
โอ้นะฮะ
แล้วเหรียญนั่งพาน
อ่าฮะ
การจะนั่งพานก็จะเป็นครูบาอาจารย์ขั้นสุดท้ายแล้วเขาบูชาไว้นู่น
โอ
เห็นไหม้ โยมพี่สังเกตพระนั่งพานทีไรจะนิพพานทันที
นั่งผ่านไม่ได้
อ่ะ
อ่ะโอ้นะฮะฮะโอ้โบราณถือ
ถือครับ
แต่ปัจจุบันเขาไม่ถืออะพระอาจารย์
อ้าวตังอ่ะ
<laughs> เอาเหรอ
เขาเอาตังใส่พานแล้วเขาไม่เอาครูบาอาจารย์ใส่พานแล้วอ่ะกูได้ตังค์ไหมกูไม่สนใจครูบาอาจารย์จะอยู่หรือไม่อยู่
โอ้ โอ้เขาเอาตังใส่พานเขาไม่ได้เอาครูบาอาจารย์ใส่พาน
อ่ะ จริงไหมล่ะ
โอ้ฮะฮะ
เพราะฉะนั้น
แล้วมันมายังไงเอาพระอาจารย์ไหนๆพูดถึงเหรียญนั่งพานแล้วทำไมจะต้องนั่งพานอ่ะ มันนั่งอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
คำว่าพานเนี่ย ใช่นั่งได้แต่ว่าเขาถือว่าเนี่ย ถ้าครูบาอาจารย์ยังฉันด้านเวียนมาเขาบอกว่านี่มึงเป็นครูบาอาจารย์ขั้นสุดท้ายของเขาแล้วนะ
โอ้ โอ
บางรูป้บางท่าน30 ฝ่า
ครับ
ออกลายเท้าลายมือลายตีนให้โทษนะให้คนแก่คนเฒ่าหัวงอกหัวดำที่ก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อ่าฮะ อ่า
เรายังเป็นแค่สมมติบุตรส่งไม่ใช่ของพ่อเดิมนะ
ครับครับ
ให้เขากราบให้เขาไหว้เนี่ยเราสมควรแล้วหรือยังนี่คือข้อหนึ่งพ่องาห้ามนักหนานะ
โอ
คือบารมีเนี่ย
้อือฮะ
เราสั่งสมมานานหรือยัง
อ่าฮะฮะ
กิเลสเราหมดหรือยัง
อ่าฮะฮะอืม
เราทำตัวเป็นพระเณรที่ดีหรือยัง
อืมโอ้พระอาจารย์ก็ยึดอย่างนี้เพราะว่าครูบาอาจารย์สอนมาอย่างนี้
ยึด ยึด ยึด
อ่าฮะ
ยึดเลย
ก็เลยบางทีก็เลยมีข้อจำกัด
ใช่
เขาบอกว่าพระอาจารย์มีข้อจำกัดเยอะ
ใช่
ก็เพราะเนี่ยแหละครูบาอาจารย์นี่แหละ
อ้าวก็เราไม่ดำเนินตามครูอาจารย์แล้วมันจะคลั่งหรือ
โอ
ไม่ใช่ทำกันทรง้เดชไปนะตัวโมตัวกูจะท่องไงก็ได้
โอ้พระอาจารย์เน้นตรงนี้
ใช่
อืมนะฮะ
พระร่ำเรียนมาคู่พี่ก็เคยเข้าไปนะพระอาจารย์ดำวัดศรีสินมานี่
อืม ครับครับ อ่ะ
ครูบาอาจารย์เดียวกัน
โอ้ฮะฮะ
สมัยก่อนคำว่าวิชาอาคาถาอาคมนี่มันแยกแยะนะพี่
ครับอืม
นะมันแยกแยะนะวิชาคือการหาสิ่งที่จะมาทำ
อืม ครับ ครับ
นะ
อืม อืม
คาถาคือการท่องบนหรือศาสตร์พระปริตที่จะมาประจุให้มันเกิดความอนุภาพความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อาคมคือออกไปแล้วต้องมีผล
ครับ
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่นั่นไม่นี่
อืม
นั่นคือวิชาคาถาอาคม
ครับ
สมัยก่อนจะเรียนนี่ต้องมีคาถาลอดช่องหรือต้องมีข้อให้เราคิดเป็นปริศนาธรรม
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาพานไปใส่พานแล้วก็อ้าวท่านเป็นลูกศิษย์เราแล้วนะ
อืมฮึ
อ้าวมือมาเขียนนะนะกาโลโหติจริงๆแล้วนะเนี่ยมันมีต้นกำเนิดนะพี่ไม่ใช่มานะไม่ใช่มาว่าแล้วก็บอกว่าอ้าวนะกาโลโหติสัมโพจงมาเกิดเป็นนะ
อืม
นี่มันไม่ใช่
อ่า
มันมีนะปฐมังคือต้นกำเนิด
ครับ
นะครับก็คือปฐมังพิทุกังชาตังทุติยังทันทะเมวะจตัยังเพทะกันเจวะจตุถังอังกุสัมภวังปัญจมังสีลสังจาตัง
อืม อืม
นะปฐมังนะกาโลโหติสัมโพนามานังสมาโส
อืม
ยุตตโถยุตตะแห่งนามทั้งหลายอาจาริยพึงหมายชื่อว่านะอะไร นะทรหดนะเมตตานะปัตตลอด
อืม อืม
แต่มันจะเกิดจากปฐมังตัวเดียว
โอ้ ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อลบปัทมังก็จะเป็นผง
อ่าฮะ
ผงก็จึงมาสร้างพระมันไม่ใช่ทำกันสมัยนี้แล้วก็ไป
อ่าฮะ โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วก็เกิด
ไอ้นี่ไอ้นี่เท่ากับไม่เคารพครูบาอาจารย์หรือเปล่า
ใช่ คนที่ไม่จบปัทมังนี่ถือว่า
อืม อ๋อ
ไม่สำเร็จนะครับ
อ๋อ